สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซี8นะครับพาพี่พาน้องมาบ้านดูโป อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพามาเบิงงัวต้นน้ำนะครับ พี่น้องถามเข้ามาหลายนะครับ ว่างัวต้นน้ำเป็นจังไดครับอาจารย์มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาฟาร์มหยังก็เอื้อย
ณัฐธิดาฟาร์มค่ะ
ณัฐธิดาฟาร์มนะครับเจ้าของเพิ่นว่าหน้าแหล่อยู่ก็ได้ใส่แมสไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิงงัวต้นน้ำนะครับ ที่เลี้ยงไว้
ผ้าหลายขวดเลย
กับผมเดี๋ยวใหญ่พาผมเข้าไปเบิงจะข้าวเนี่ย เจ้าของหลังไม้เพิ่นเว้าเก่งๆเลยครับหลังกองหน้ากองเลี้ยงมาจักเดือนแล้วก็ครับ
ปกติแต่ก่อนน่ะก็ให้พี่ให้น้องเลี้ยงคนละโตสองโตไว้แหมแต่ว่าเพิ่งจะมาปลูกมาสั่งโรงเรียนหัดตัวเลี้ยงเองเลี้ยงเองมันก็น่านี่คือเดือนพฤษภา
ครับผม เดือนพฤษภานะครับ
ปี 62
ปี62 ปีนี้ปีสิเข้าปีหนึ่งแล้วนะครับ
จ้ะ ปี 63 ค่ะ
ปรากฏว่า ได้คืนกำไรไปบ่หน่อยแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นกัดเนาะเอ่ยเนาะ
อันนี้แองกัสค่ะ
แองกัดลูกโตเมียอีกตั้งหากนะครับ
ตัวนี้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้
ค่ะลูก6 เดือนนี่แหละอายุ6 เดือนเพิ่น
6 เดือนมีคนให้ราคาหลายเป็นไดละ
30,000แล้วเด้อค่ะ
30,000 แล้วนะครับ 30,000 6 เดือนได้30,000 แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวตนบ่อยากขาย ก็สิเลี้ยงให้มันเป็นบ่าวให้มันได้ยัง6-7 หมื่นเบิ่งมันก็หูอยู่
ครับผมถือว่าเลือดสูงเป็นพอพันธุ์ได้นะครับพอพันธุ์ได้
ค่ะ
ครับ อีกต้นหนึ่งนี่มีอยู่3สาว
ค่ะแองกัสสิมีอยู่สองตัวแองกัสเพิ่นนี่เพิ่นสิมีสายมันมาจักหน่อยพอเพิ่นแม่เพิ่นอาจสิเป็นมันแต่ว่าเลือดเพิ่นก็70กว่าแล้วล่ะ
แองกัด ครับผม
ตัวนี้ลูกผสมชาโรเล่ ลูกเพิ่งได้เดือนเดียวเด้อค่ะเนี่ยออก 14 กุมภาเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม 14 กุมภามือผมผสมงัวพอดี16 กุมภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าเศร้านมขายไปตัวละ30,000แม่นบ่เอ่ย
30,000นี่ขายไปแล้วสามตัวค่ะ
3ตัวนะครับปีที่แล้วเป็นลูกติดมานะครับลูกติดมา
ค่ะประมาณ 7 เดือนค่ะ เป็นโรคลูกติดมา ค่ะ
นี่ครับงัวต้นน้ำก็คือเฮาเลี้ยง
ค่ะ
เฮามาอันนี่เองเนาะพี่เนาะผสมเอง
ค่ะเดี๋ยวนี้พี่ก็คือว่าพี่ก็ปลูกหญ้าให้มันพอเพียง
ครับผม
ปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงให้มันไงคุ้นตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงเฮาบ่ต้องไปเน้นหัวอาหารให้มันเปลืองทรัพย์เฮาวันเถอะมันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับผม ครับผม ครับผม
ถ้ามันเบิ่งมันถ้ามันได้ลุกยางให้เบิ่งนี่ขนาดเป็นแม่ลูกอ่อนบ่อ้วนบ่จ่อยเลย
นี่ครับ ครับผม ครับผม ก่อนหน้านั้นเลี้ยงงัวหยังก็เอ่ยเว้าสู่ฟังเนี่ย
ก่อนหน้านั้นพี่ก็เคยเลี้ยงงัวขุนที่ว่าเขาเจ้ามาหัดให้ขุนงัวบามันขุนทรงเขียงเขา
ครับผม ครับ
ก็ว่าสิได้กำไรขั้นต่ำตัวละ4,000 5,000พี่ก็เลี้ยงขุนเบิ่งอยู่สามรอบ
ครับผม
รอบนี้รอบแรกก็ว่าเออมันไปน้ำอันนั้นไปอันนี้อาจจะบ่ได้กำไรรอบสองรอบสามอีกแต่เฉลี่ยแล้วนี่3 เดือนสี่ตะกี้ว่าให้เลี้ยงสามต่อมาว่าเนื้อบ่ทันถึงให้เลี้ยงสี่ต่อมาว่าเสียเลี้ยงห้า พี่ก็เลี้ยงอยู่3 รอบ กำไรบ่ถึงตัวละ2,000
ครับผม
แล้วก็เขาก็ต้องไปนั่งรอเขาอีกว่า เขาสิมาจับให้ตอนใด
ครับ
แต่หัวอาหารนี่เขาสั่งเขาลงตลอดทุกอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ พี่มานั่งวิเคราะห์เบื้องแล้วว่าเขาหาเงินให้พวกธุรกิจที่เขาทำหัวอาหาร
ครับผม
เฮายิ่งจนยิ่งหาเงินไปซื้อแต่หัวอาหาร
ครับ
พี่ก็เลยมาเปลี่ยนแนวความคิดไปว่า พี่หางัวแม่พันธุ์มาเลี้ยง แล้วก็ปลูกหญ้าให้หลาย
ครับ
ถึงบ้านเฮานี่ทุกคนมีที่ดินบ่มีหลายก็มีหน่อย3
ครับ ครับผม ขอ
ไร่ 5 ไร่ 10 ไร่
นี่ครับ
บาดนี้พี่ปลูกหญ้าให้มันพอเพียงแล้วแล้วเดี๋ยวนี้พี่ตัด30
แปลงหญ้า
นาทีได้เป็นรถ งัวกินนี่จนขี้คร้านกิน
ครับ
บ่เดือดร้อนกับ ค่าหัวอาหารอาทิตย์นี้จักต้องจักบาทจักบาทบ่ได้เดือดร้อน
ครับผม
แล้วบัดนี้งัวมันอิ่มอาหารนี่ มันอ้วนเอง ผู้ใดเข้ามาก็อยากได้อยากซื้อ
มันอ้วน แมนครับ หญ้าแลกเนื้อเลยนะครับครับผม
มีแต่พี่บ่อยากซื้อเด้นี่ อันนี้เพิ่นทำเขาใหม่เพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่าพอเพิ่นสิมีเขา พี่ก็เลยทำเขาไว้ให้มันสวยงามมันก็เลยเก็บหัวเพิ่นเพิ่นบ่กินเพิ่นลงโตได้นี่
อืม ครับ
เพิ่นเฮ็ดเขาอยู่อาทิตย์หนึงล่ะกำลังสิเริ่มกินหญ้าแล้วเด้นี่
ครับ
ว่างหันเกิด14หนังแดงใจวายงามงามบัดที่นี่ทำเขาเก็บเขา ก็เลยว่ากิน อาหารอยู่อาทิตย์หนึ่งกำลังเริ่มหายกำลังกินอยู่ นี่แหละความคิดของพี่พี่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีระยะเวลา บ่แม่นว่าสิเร่งเร้าให้รวยให้มีเอาหัวอาหารมาของเอาของเอาเฮ็ดจังไดก็บ่รวยดอกคันมันบ่ถึงเวลามัน
ครับผม
บาดนี้ผู้เขารวยคือพวกที่เขาผลิตหัวอาหาร เฮานี่ไปยืมเงินดอกเขามาซื้อพร้อมลางเทื่อบ่มี
ก็ถือใจนายฮ้อยซี8เลย <laughs> โควิดมา
เรียนหายืมเงินมาซื้อหัวอาหาร
ครับผม
บัดนี้พี่มาเลี้ยงงัวอันนี้เฮามีความสุขทางใจได้แย่งงัวหน่อยเฮามื้อนี้ก็บ่ได้คิดว่าสิจกเงินไปส่วนใดไปซื้อหัวอาหาร
เออ ครับ ปึ๊บ
ตัดหญ้าเฮาเขียวปื้อๆเดี๋ยวนี้มีแต่สิตัดบ่ทันเด้อนี่
พุ่นครับหญ้าเพิ่นนะ มีแต่สิได้ขายหญ้าตื้มเนาะไงเนาะ
เดี๋ยวนี้ผู้ใดบ่มีหญ้ามาซื้อได้เลย
ครับ ครับผม
รถอยู่รถละร้อย
ครับผม
พุนๆเพราะว่ามันอย่างหนึ่งเด้บัดนี้
<laughs> ครับ
หญ้าเกิดหลายเท่าใดยังได้ตัดมาให้งัวบ่คือหน้าเขาได้ไปลกหญ้าเมื่อยล้าเด้บัดนี้มันเกิดมาโลดนี่
<laughs> แมนอยู่ไงแมนอยู่เนาะ ครับผม
งัวเฮาก็คือกันมื้อนี้กินหญ้าหวาน มื้ออื่นกินเนเปีย มื้อฮื้อกินลูซี่
ครับผม
บัดนี้หญ้าพื้นอีกตัดไปให้กินอีกซ้ำเฮาได้เปลี่ยนอาหารอยู่ว่าซะ
ครับแมน
มักว่าซั่นเมื่อวานพี่ก็เกี่ยวหญ้าพื้นเขาหันมา
ครับ มักแนวความคิดเอื้อยเพิ่นนะครับนี่เปลี่ยนหน้าเขาเป็นหน้าหญ้าเนาะพี่นะ
พี่เลยมานั่งวิเคราะห์เบิ่ง พี่เลยคิดว่าขนาดพี่เลี้ยงพฤษภานี่พี่ได้ขายเนาะพี่ขาย
ครับ
พี่บ่อยากซื้อดอกบ่อยากขายแต่ว่าหมู่คนมาขอแบ่งเนาะอุ้ยมันงามเสียเป็นพ่อพันธุ์โอ้มันงามพวกหนูสิไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
ครับ นี่แหละ ตัวนี้แหล้วนี่ผมสิขอแบ่งอยู่นี่
ก็เลยได้ให้เพิ่นไปสามตัวบักใหญ่เลยเด้ตัวละ30,000หมดหนึ่งบาทที่นี่
ครับผม ตัวละ 30,000 ประมาณ6 เดือนเนาะพี่นะ
บาทนี้แม่แดงหนึ่งพี่ก็เอามาเลี้ยง8 เดือน ขนาดแม่ลูกนี่เขาขายอยู่ในเฟซบุ๊ก40,000 50,000พี่ขาย38,000พี่ยังมีกำไรอยู่ตั้ง 10,000พี่เรียกว่าห่วยคันมันมีขายปีหนึ่งจัก10ตัวนี่เงินแสนนี่บ่เอาก็ได้พี่ว่า
อืม ครับผม ตั้งเป้าไว้จักแม่พี่นี่
เดี๋ยวนี้นี่พี่มีอยู่12แม่
12แม่
เอาไปให้เพื่อนเลี้ยงอยู่หันอยู่หมู่เพื่อนเซี่ยวนี่ขอเลี้ยงไว้แม่นึงเป็น13 พี่คิดว่าพี่สิเฮ็ดสิเอาประมาณ20แม่
13 20แม่กะว่าทีมเนี่ยมันได้จักลูก
20ถึง 24แม่ เดือนละโต
เดือนละโต
พี่เฉลี่ยเลยปีหนึ่งมันมี12เดือนแม่นบ่
ครับ
เฮาสิมีขันมาเฮามี24โตนี่เฉลี่ยปีหนึ่งนี่เฮาต้องได้ขายครึ่งต่อครึ่งของลูกมัน
แมนนะครับแมน
เพราะว่ามันสิบ่ออกพร้อมกันคือลูกไก่ลูกกาเฮาเด้
ตก ครับ
บางครั้งแม่นี่พ่อขายแม่นี่อาจจะออกไม่สิ
ครับผม
แต่พี่สิเฉลี่ยว่า ปีหนึ่ง12เดือนเฮาได้ขายเดือนละโต
ครับผม
พี่คิดว่าแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าพรุ่งนี้มันปีแรก
ปีแรกขนาดปีแรกนะครับปีแรกนี่ในหอยซี8กับคอสปีละโตคือกัน
พี่ก็เลยท่านใด นี่
ขุนเดือนละโต
ตะกี้นี่ซื้อแม่สาวมานี่50,000นี่
50,000นะครับนี่
เดี๋ยวนี้อันนั้น75,000เขาก็มาให้ไปแล้ว
แม่เดียว
แม่นี่บ่แม่เดียวนี่
แม่ลูกเลยแม่นบ่แม่ลูก
แม่ ตอนที่มันท้องใหญ่ๆมันหุ่นดีรูปร่างมันดีมันบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ว่ามันฮู้มันเลี้ยงง่ายก็เลยบ่ทันอยากขายอยากเอาเป็นแม่พันธุ์อีก นั่นเห็นว่าแรกๆว่า50,000แพงสิได้กำไรใส่สิมีบ่น้อว่าเฮาเลี้ยงมาใหญ่มาอ้วนมามันงามคนให้ราคาเฮาเอง
ครับผมนี่ครับ
75เขาก็ให้วางมันท้องมัน
ตัวนอนอยู่หันกับตัวแม่บ่พี่
เพิ่นนี่ออก3 พฤษภานี่ตัวแม่อีกนี่ แองกัสด้วยนี่ผสมแองกัสนั่นพอเดียวกันกับเพิ่นนั่นซ่อนอินเล่านั่น
ครับ
แต่ว่าตัวนั้นแม่เขาดำเขาได้ดำ ตัวนี้แม่เขาขาวเขาเลยได้น้ำตาลเนี่ย
ครับผม
หางยาวคนนี้
พอนอกไม่แต่พอนอกนะครับ
ซ่อนอินลาว
นี่นะ เบิ่งทางพี่จะ
อันนี้เป็นมันผสมซาโลเล่
หลายๆนะครับ มักแนวความคิดใหญ่เพิ่นเนี่ยนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่ก็ลูกสาวไหมทอง
ครับ มีแต่พอนอกเบิดบ่
นี่ก็พอชาโลเล่ ส่วนมากพี่ผสมหลอด
หลอดนะครับหลอด
ผสมหลอดผสมหัวหมูเลือดลอยไปเลย
ครับเพราะว่าในแถวแถบหมู่บ้านเฮาอำเภอเฮาก็บ่มีพอซาโลเล่นะ
แม่น พี่กะว่าสิให้ลูกสาวมันนี่ไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปพี่ก็เลยเน้นลูกเลือดลอยลูกหลอดผสมเบิด
อันยัง ครับ ถ้าผสมหลอดอีกเทื่อนึงมันก็สิได้75นะครับใหญ่ไว้ขุนไว้
อันแม่มันนั่นเป็นหมันผสมเหล่
ครับ
ก็เลยเอาเหล่แท้เลือดลอยมาผสมนี่
เลมัน ครับ
สาวซินดี้ใส่ชื่อเพิ่น
<laughs> น้องซินดี
ลิลลี่
ลิลลี่
ฮันนี่เพิ่นนั่นสีน้ำเพิงเพิ่นนี่ก็เลยใส่ซินดี้นี่เห็นป่ะนะ
น้องซินดีนะ
เออ
มาไปอยู่ขวางในหอยซี8ว่าโลกมา
ว่าถ้า อีก6 เดือนถ้ามาเบิ่งเลยเด้อ
ครับผม
พี่สิเลี้ยงให้เบิ่งประเภทที่ว่าหญ้าหลายๆนี่กับหัวอาหารนี่มันสิขึ้นตั้งตาบ่
ครับผม
คันพวกจ้อยๆทั้งหลังมีแต่พี่ซื้อมาขุนไว้เด้อนั่นบ่ได้อยู่ในฟาร์มพี่
ให้ผมพาไปเบิ่งจอยนะเดี๋ยวผมจะบันทึกไว้เดี๋ยวรอบหน้าเฮามาเบิ่งใหม่ ขอบคุณ
คือว่าเห็นหญ้าเจ้าของหลายซื้อหัวจ้อยมาขุนเบิ่งนะหมู่นั่น
ครับ
คันซ่าอยู่ห้องเจ้าของแท้ๆบ่มีแม่จ้อยนี่
ไพ่หลายๆนะครับ นี่ครับ
เพิ่นนี่ให้ลูกดีดีว่าหันลูกพ่อปิงนี่แหละเขามาเอา30,000ลูกมัน
อ๋อปอปิง
6 เดือน
ดังๆสายซาโลเล่ไฟบ่หูปอปิงถือว่าเชยนะครับ
แม่นอันนี้ลูกพ่อปิงเขามาจองมาเลยพ่อแต่6 เดือนเขาเอาไปเลยไข่อึ้งลึงเพิ่นแล้ว
ตอนนี้ท้องไปครับนี่
เดี๋ยวนี้ท้องค่ะนี่เดี๋ยวนี้ผสมไอ้
ท้องพอได้ไว้
ไอ้แกมมี่ บีมาสเตอร์แกมมี่
อืม ครับผม สายเลนในหอย C8 กับบ่
ตัวนี้ผสมบุชเชอร์นี่อัน
ครับ
ไอ้เล่แดงบุชเชอร์เพิ่นนี่สิออกเดือนพฤษภา
อืมใกล้แล้วอีก
แคปเพิ่นได้เพิ่น
เดือนกว่าๆนะครับ
เดือนพฤษภา
ดูแลจากคนพี่นี่
กาเจ้าของแน่กับผัวสองคน
ครับ
บัดนี้ช่วงนี้ก็มีลูกสาวเขา อยากน้ำโควิดบ่ได้ไปทำงานลูกสาวก็มาซอย
ครับผม ครับผม
ลูกเต้าขันเฮาพาหักหยังมันก็หักกันนั่นล่ะแต่ตะกี้เว้าให้ฟังว่าแม่เมื่อยแม่ยากเยี่ยวยากขายชิมขายชิมแต่เดี๋ยวนี้มาหันงัวหน่อยเห็นงัวน้ำพอน้ำแม่ก็หักมาปั่นมาเกี่ยวหญ้า
แม่น ผมกำลังฝึกลูกหลานอยู่นะครับกำลังจ้างไปหน้าอยู่ตอนนี้คือกัน
เดี๋ยวนี้เนี่ยมาลองว่าเบิดมือเท่าคำกับคำพอแล้วจังไห้เมีย
แม่นครับ
เลาะตอนนั้น
มัน
ตอนนี้ครั้งแรกในการคิดที่สิเลี้ยงงัวบ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใด
<laughs>
มันเป็นงัวที่เขาขายแม่มันถิ่มมันเป็นงัวกำพร้า
ก็ ครับ
พี่เลยซื้อไว้ตัวนี้ซื้อไว้พันซื้อไว้14,000
มีกำไรแล้วล่ะตอนนี้
มันเป็นงัวหู
ครับเขาเอิ้นลูกกระทบมา
บาดนี้ช่วงนี้เขาบ่นิยม
ครับว่าเป็นหยังใส่
แต่เลยเสีย เลี้ยงประดับบารมีไว้นี่ไทยมันออกลูกออกเต้าให้
ใส่เล่ไว้ใส่เล่ไว้ก็งามคือกันครับแต่ว่าสิขุนขึ้นซาแน่นะครับทางพี่
จ้าแม่น ดี
ใส่เล่ไว้ก็ได้ฮะมันก็สิเป็นเล่50คือกันนะพี่
พี่ก็เลยว่า ใส่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นนำโชคตะกี้บ่เคยคิดว่าสิบ่เลี้ยงงัวดอกเพิ่นพา
อ๋อน้ำโชค <laughs> อันนี้เดสายใดพี่นี่คือเป็นแดงบีบ
อันนี้ เพิ่นเป็นบานี่ ลูกสาวเพิ่นนี่เขาเอาไปผสมเลออกมันเลยเป็นบีมาเตอร์แดงนะ
อืม
มันก็เลยออกเป็นบีมาเตอร์แดง
ครับ
เนี่ยผสมเล แต่ว่า งัวนี่ได้เดือนที่สี่อย่างนี่ได้นี่
ครับผม
สิใหญ่ได้แข้งขาใหญ่เห็นบ่
ครับ
นี่แหละว่าสิขยับขยายคอกก็เพราะว่าหยังมันบ่มีหม่องสินั่งสินอนแล้วเดี๋ยวตนมัน
<laughs> ครับทางพุ่นบ่พี่
นี่สิเขาสิมาเริ่มมาถมมืออื่นฟังนี่ยาวไปให้ก็สิเฮ็ดคอกยาวไปคนเลยบัดนี้ก็สิแยกมื้อนี้ออกไปเป็นคอก
อืม ขอบ ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่แบ่งปันความรู้
ของไผของมัน ตัวนี้ก็สิแยกออกเป็นของไผของมัน
นี่ครับ
อันนี้บามันก็เก็บมาเลี้ยงไว้เพราะว่าหาเขาคิดบามันหามีคนอยากได้เขาก็ยังไปสองคู่เลยเด้สิเบียมันแดง
ครับมันอ้วนมันก็มีราคาเบิดนะครับหญ้าหลายๆจังแม่ขาวจังสันเขาก็เอาหลอดเหล่ใส่มันก็สิเป็นเหล่
นี่เด้ อันนั้นนะพี่ผสมแล้ว KF31 น่ะ
หึ
KF31 แดงน่ะตัวสีขาว
ตัวไหน ตัวขาวในนั่นนะ
ลูกเพิ่งจะได้3 เดือนได้เซิงแล้วมันตัวนี้ก็ผสมแล้วพร้อมกัน
บัดนี้เพิ่นเอาจักบาทพี่เค
KF31 นี่
บ้านเฮาเพิ่นมาผสมจักบาทหมอใด
ปกติอันคุณหมออันอำนาจอยู่ ไอ้นี่อยู่โนนสะอาด
อ๋ออำนาจฟาร์ม
เราเป็นขาประจำเราได้ผสมทุกตัวอยู่เนี่ยเราได้เอาแค่พันเดียว
บ่ ผมแม่บ้านผมก็เฮ็ดงานอยู่หั่นน่ะรู้จักกับเพิ่นอยู่
เราดีอยู่จ้าเอิญเด็กมาเด็กเอิญคำมาคำ
อำนาจฟาร์ม
จ้า
บ้านโนนสะอาด
บ้านโนนสะอาด
ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับว่าท่านโดนเพิ่นแนะนำให้นายฮ้อยซี8ไปหาอยู่เพิ่นมีของดีอยู่
จ้า
นี่แหละผมสิมาญาติมูลตัวนั้นน่ะเด้อ ครับผมคุยกัน แต่ความรู้ดีนะครับก่อนนายฮ้อยซี8สิเข้ามาคุยกันอยู่2 ชั่วโมง
อันนี้
มี
เก็บของมันราคาถือมาเลี้ยงขุนว่าหยาเจ้าของบ่อึดบ่อยาก
ครับผม
หามันอ้วนมันพี่อาศัยผสมเอาลูกมัน
แม่นครับ
มันเป็นชาโลเล่
มักแนวคิดเอื้อยเพิ่นนะครับ
ชาโลเล่แล้ววันนี้หน้าตาเขาคนบ่งามปานใดแต่ว่าก็บ่ยาวถึงขนาดเจ๊กะสิตำสิส้นคนดักสนอกก็เลยว่า
อืม ครับ
เฮาเอาแต่แม่แพงๆมาแล้วเอาแม่ถือแต่ว่าเบิ่งเนื้อหนังมันสีสันมันก็ดีอยู่แต่ว่าเขาเป็นงัวภาคกลางไร่ทุ่งนะ
ครับ ครับ
ไร่ทุ่งเขาสิเลี้ยงเบิ่งทรงแล้วเขาเป็นเลี้ยงแบบฝูงๆแหมไล่ไปเลยบัดนี้ขี้ไล่เอามาก็มาฉีดยาฆ่าเห็บฆ่ามัดฆ่าพยาธิออกให้กำลังเป็นสีงัวได้นี่
ครับ แม่นครับ
เนี่ยได้มาเลี้ยงได้เดือนเดียวนี่
งามถ้าอ้วนมันสิเป็นตะเบิงกว่านี้หลายนะครับ
จนเราใส่ซื้ออีชาเย็นน่ะนี่
เออชาเย็น
อีชาเย็นกับบักนมเปรี้ยวขี้ไล่หลาย
<laughs> น้ำเปรี้ยว
อันนั้นกินยาก็บ่เป็นมาแรกๆกินยาบดกระแทบสิบ่เป็นฝึกเอาเดี๋ยวนี้กินเป็นแล้วเก่งแล้ว
ครับผม
หัวอาหารนี่ได้ตีปากออกกำยัดเข้าไปเพราะว่าคนไทยเขาสิอาศัยหลายส่วนหลายไหมเลี้ยงไรทุ่งไปนั่นปลาอ้อยปลาหยังแหม
<laughs> ครับ ครับเพิ่นประหยัดคือกันน่ะเพิ่นก็ลดต้นทุนเพิ่นนะครับ
บาทนี้เฮาก็ว่าบ้าหญ้าเฮาบ่อึด เฮาก็ว่างัวตัวนี้ราคาต้นทุนเขาก็เอานำเฮาแค่38แม่ลูกนะ
ครับ
เฮาก็ว่าเฮาเลี้ยงมันอ้วนแล้วลูกมันต้องเลี้ยงขายได้อะ30นี่ว่า
อย่าบ่อึดคือว่านะครับ ครับผม
มันก็สิเหลือต้นทุนบ่หลายก็เลยว่าเอามากับผสมแล้วเด้นี่
อืม ครับ
ผสมแล้วจักสิติดบ่ติดรอเราสิรอรอบอยู่
อืม
นี่ล่ะพี่ก็เลยว่างัวอยู่น้ำพี่จนนางสิแตกมันอ้วนหญ้าหลาย
ครับหญ้าหลายเบิ่งถอยออกมาเบิ่งป่าหญ้า
บาดนี้พี่ได้เอางูจอยๆของคนอื่น จอยเอาคนอื่นมา
<laughs> ครับ
ขุนเบิง กินหญ้าหลายๆสะแถมันบ่อ้วนมันเป็นไปบ่ได้เห็นบ่
ครับผมหญ้าแลกเนื้อนะครับมีแต่กำไรบ่ได้ลงทุนหลายเผลอๆอีกจักหน่อยสิได้ขายหญ้าแล้วนะครับ
แม่น แย่งกับลูกสาวเด้อ
พุ่น
ก็มื้อนี้ขนาดว่าปลูกสิครบรอบปีแล้วเด้นี่
ครับเนี่ย
มันก็ยังใส่ได้อยู่ว่าสิไถสิมก็ว่าตัดข้าวเดียวมันก็ขึ้นตัดข้าวเดียวมันก็ขึ้น
ครับ
คันมื้อใดฝนตกก็เอาอยู่นี่แล้วสิคัดลงไปให้หน้า
ครับผม
เนี่ยบ่พออาทิตย์ขึ้นเนาะข้าวเดียว
พอหอมปากหอมคอนะครับขอบคุณพี่หยังก็
ค่ะ ค่ะพี่ธนธิดาค่ะ
ธนัทธิดานะครับบ้านดูโปเฮาไป
คนสู่ชีวิต
ครับผม
ลองเบิ่งเบิดสุอยางบ่ให้ผู้ใดตัวใดหรอก
ครับผมถือว่ามาถึงทางประสบความสำเร็จแล้วมีการมีงานอยู่บ้านนะครับสำหรับ FC ทาง
ค่ะ
เกาหลีอิสราเอล คูเวตไต้หวันประเทศต่างๆนะครับเบิ้งพีเพิ่นเป็นตัวอย่างแล้วกลับมาเฮ็ดได้นะครับ
ค่ะ แม่นอยู่
ขอบคุณพีนะ
อย่างหน่อยๆก็เป็นอาชีพดั้งเดิมของพ่อของแม่เฮา
ครับผมประยุกต์
เลี้ยงแบบบ่ต้องไปควักกระเป๋าทุกมื้อทุกมื้อ
ครับผม
หดหญ้าไปก็สดชื่นแจ่มใสเขียว
ประยุกต์แน่จักหน้อยนะครับประยุกต์จากพื้นหน้าเฮามาหน้าเขามาเป็นหน้าหญ้าแล้วก็เลี้ยงงัวนำถ้าเสียดายก็
เนี่ย หม่องใดหม่องมันคุมเฮาก็เฮ็ดนากินพอได้กินไป
ครับผม
หม่องใดนอนเฮาก็เลี้ยงงัว
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ
บัดนี้สาปลาสาน้ำลูกเต้ามากินปลาวึ่นๆแต่ละอาทิตย์ขนาดปลาสานี่น้อยบ่อึดบ่อยากได้นั่น
ครับผม
ใส่ไส้กุ้งมือเดียวเนี่ยเอาไส้กุ้งสองอันย้อนลงไปได้สองถ้วย
ครับผมว่าเรื่องงัวแห่งแต่มันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆนะครับ